ผมก็ลืมเปิดคลิปลืมทำอะไรเลยโอ้โห โอเคไม่เป็นไรลืมเปิดคลิปแต่ก็โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับซานซอส ทีวีกันในช่องแซลม่อนอร่อยจังนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครที่เรียกว่าอุซุย นะครับ เป็นตัวละคร6ดาวนะ ธาตุพืช เวล100นะครับ ที่จริงมันก็ผมปั้นให้175ก็ได้แต่ผมว่า เป็นตัวลง story ที่เก่งมากๆครับผมเลยแบบคือ story แล้วมันยังไงเวลก็เพิ่มอยู่แล้วครับผมก็เลยเอา เวลเลขสวยๆก็ไม่ต้อง175หรอก เนี่ย damage อยู่ที่2,226 66 2,266เอาแบบมอนเยอะๆเลย จะ ว่ะเลยเปิดเอฟเฟกต์ โชว์ท่าก่อนนะครับ ระยะเริ่มต้น60 cooldown 5วิ damage 2,000 มีสถานะติดเลือดด้วย นี่ประมาณนี้เลย อัพ1ขั้นบวก damage มาอีก บวกระยะมาอีกนิดหน่อย นี่อันนี้คือราคา 8,000 damage 25,000ไอ้ที่เป็นตัวที่แบบไม่ได้ราคาคุ้มไม่ได้ราคาคุ้ม damage แต่ผมว่ามันเก่งนะ เพราะมัน มีติดเลือดแหละ คือตัวติดไฟบางตัวมันก็แบบ มันก็ไม่ได้เก่งขนาดนี้เว้ย ตัวติดไฟบางตัวมันไม่ได้เก่งขนาดนี้ เพราะว่ามันแบบ ราคามันเวอร์แบบรอมาแตงเงี้ย ราคาแบบเป็นแสนเลยแต่ damage ยังอยู่หลักหมื่นอยู่ หรือแบบแสนต้นๆ120,000อะ ก็จริงนะราคามันไปแสนกว่าๆเลยนะแต่มาแตงมันไม่ค่อยคุ้ม นะฮะ แต่อุซุยเนี่ยก็พอใช้ได้ เป็นติดเลือดด้วยนะฮะ ธาตุพืชก็คือมันชนะธาตุสายฟ้านะฮะ วางเยอะแหละ นี่ต่อไปเปลี่ยนท่าแล้ว ที่จริงมันก็เปลี่ยนท่าแล้วเหรอท่านี้ใช่ปะ เอ้าวางไปวินเฉย เหมือนจะเปลี่ยนท่าแล้วนะฮะ ต่อไปเป็น โคเนลอีนะฮะ เป็นการโจมตีแบบโคน ค่อนข้างกว้างเลยนะ ระยะตอนนี้อยู่ที่89เกือบ90นี่ ประมาณนี้เลยเท่มากๆนะ ถ้าอันนี้คือแบบคอมผมมันกระจอกเลยนะถ้าแบบคอมใครที่แรงกว่านี้มันจะแบบเท่กว่านี้ด้วยเท่กว่านี้เยอะเลย อัพเลือดไปอีก วางไปเลือดเยอะเลยเยอะเลย นี่ ต่อไปขั้นต่อไป 22,000 ไปเพิ่มมา 38,000 ก็ยังถือว่าคุ้มอยู่ แปะ ต่อไปขั้นสุดท้ายนะฮะ 30,000 ได้เพิ่มมา 40,000 เอาไป เอาเพิ่ม8ขั้นดามตอนนี้ราคาอยู่ที่ 160,000 ไม่ใช่ดิ 100,000 เท่าไหร่วะ 106,000 107,000 107,000 ประมาณ 107,000 108,000 ปะ 107,000 ถูกแล้ว 107,000 ถูกแล้ว damage อยู่ที่ 203,000 204,000 อ่ะ buff ไป เอ๊ะ เท่าไหร่อ่ะ ชุย 700,000 นี่มันแตะล้านเลยนะเนี่ย โคตรแรงอ่ะทุกคน มันแตะล้านเลยนะ เนี่ยมองข้างหลังเลย2 ล้าน จะตายแล้วอ่ะ โหโคตรแรง โอ้หมาเห่าอีก อีเอ้ย โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอกันเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับสำหรับรายการนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ใครอยากให้รีวิวตัวอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมแบบ มีหลายตัวที่ลองมากเลยแต่แบบผมไม่ค่อยได้ทำคลิปตอนนี้ผมทำช่อง ซานซอทีวีผมกำลัง ไลฟ์พวกพิกเซลมอนอะไรอย่างนี้อยู่นะครับ ก็อยากไปดูผมก็จะทิ้ง ลิงก์ไว้แล้วกันนะ เดี๋ยวปิดคลิปตอนปิดคลิปผมก็จะใส่ไว้ให้นะครับ ก็บ๊ายบายครับผม